แล้วอ่ะหนูบรรลุแล้วต้องบอกว่าบรรลุแล้วเด็กอายุ18ร้องเพลงรุ่นเก่าได้ขนาดนี้เหมือนเขาอ่ะ เด็กพวกนี้เป็นศิลปินได้เลย เอาละ ดีแล้วลูกพวกเรา วงการ ลูกทุ่งหรือวงการศิลปินทั่วไปยินดีต้อนรับหนูทั้งสองคน วันนี้ไม่รู้แล้วล่ะเพื่อนกับเพื่อนเขามาแข่งกันเอง ใครจะอยู่ใครจะไปแล้วแต่เพื่อนเพื่อนนะจ๊ะขอให้โชคดีจ้ะ
ขออนุญาตเรียนตามความจริงว่าผมเคยเจอเด็กสองคนนี้มา นั่นก็เด็กน้อยนี่ก็เด็กน้อย เจอเขามาในวันนี้แล้วเขามาจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้งนึงเนี่ย เราเคยเจอตอนที่เสียงเขายังเป็นเสียงของผู้หญิงเลยเสียงเป็นนะลูกว่าแสดงว่าพ่อเทรนมาดีแล้วหนูว่าฝึกการใช้เสียงมาเป็นอย่างดีแล้วเลือกเพลงมาดีมากๆในวันนี้นะคะ
น้องมี่ร้องเพลงเพราะทุกเพลงเลยค่ะพี่โบติดตามตั้งแต่ แชมป์สมัยแรกค่ะแล้วก็ยายกับน้าฝากมาเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
โอ้โห
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
เชิญพี่เอครับ
จ้า นี่จริงๆนะนี่ก็ดูเมื่อวานนี้ระดามาระดาก็ดูบอกว่าเปิดมาก็เจอน้องมี่
อืมใช่
แฟนเราเยอะมากเลยนะลูกตอนนี้นั่นแหละอย่างที่บอกเอาไว้นะลูกว่าทำทุกเพลงทำให้มันสุดตัว วันนี้จริงๆแล้วมันเป็นทางไทยก็อย่างที่บอกว่ามันมีบางลูกนะลูกหลายลูกเลยที่หนูทำได้แล้วก็เพราะด้วยมันเพราะด้วยน้ำเสียงของมี่เองในวันนี้ แต่ผมดูแล้วนะว่าวันนี้เอาจริงๆนะว่าถึงจะเป็นการแข่งขันแต่ดูว่าเขาไม่ได้กดดันนะ เหมือนเขาก็สบายๆของเขานะเพราะว่าเขาก็เหมือนเขาเคยเจอกันมาครับ
อืม อืม
มี่มันมีนิดนึงก็คือบางทีแล้วไปปลายเสียงถ้ามันสุดได้อีกเพลงนี้ก็ยากอีกเหมือนกันมันเป็นไทยเดิมเวลา ที่จบแล้วบางทีมันมี พอจบปั๊บมันต้องมาช้อนอีก ก็คือลมต้องดีมากในวันนี้กลัวจริงๆแต่วันนี้ก็ถือว่าหนูสอบผ่านได้หลายจุดมากนะลูก
อืม
หลายจุดนะที่สอบผ่านอ่ะเดี๋ยวฟังท่านอื่นบ้างเป็นกำลังใจลูก
นะ
เชิญฮะ ใครกำลังทำเพลงอยู่เนี่ย
นี่ คุณแม่
ไม่ได้สนใจอะไรเลย เนี่ยเหมือนคนนั่งอยู่หลังบ้านแล้วก็ทำเพลงร้องไปเรื่อยเชิญฮะคุณแม่ฮะ
จะกำลังทำเพลงไล่กำลังไล่ทำนองเพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่
แม่นมชมพู
ป๋าโน้ตเชิญยิ้มแกแต่งอะค่ะทางเพลงก็คือเป็นออกไทยเดิมนิดๆแต่คล้ายๆเพลงทำนองเก่าๆนิดๆแล้วก็จะไปใหม่แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยซึ่ง มันก็ค่อนข้างยาก ยากเหมือนกันโดยท่วงทำนองของเพลง ความไพเราะของเสียงยังอยู่เหมือนเดิมนะลูก แล้วก็ลูกยากๆบางลูก มี่ก็ยังทำได้ แต่ยังไงแม่ก็ยังเชื่อว่า หนูจะเก็บอาการเหมือนไม่กดดันแต่จริงๆมันส่งสัญ มันสามารถมองเห็นแล้วก็ได้ยินจากหางเสียงลูก หางเสียงมันจะสั่น มันจะเหมือนมีอาการเหมือนพายเรือลูกคนพายเหมือนพายไม่เก่งแล้วมันโคลงเคลง
กระเพื่อมกระเพื่อม
<laughs> เหมือนยืนเหมือนจะข้ามสะพานที่มันเป็นไม้แผ่นเดียวด้วยนะน้ำยวบอ่ะ แล้วจะ เอวอ่อนเล็กๆเงี้ยลูกมีอาการแบบนี้ อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยลูก มันรู้สึกได้เพราะว่าเอาน่ะ เพื่อนทำไว้ดีไงแม่ก็เข้าใจแหละมันยังไงก็ต้องกดดัน ทีนี้มี่ก็เลยกลับมาสู่โหมดตาถมึงตึงอีก เพราะตั้งใจใส่มากแล้วเลยก็เลยลืมความเป็นธรรมชาติ ก็มีหลุดอาการเล่นตา ที่จงใจเล่นเกินไปมียักคิ้วหลิ่วตาที่แบบเหมือนตอนที่หนูมาใหม่ๆที่พวกแม่คอยแตะซ้ายแตะขวาอยู่ แต่ไออารมณ์แบบธรรมชาติแบบเมื่อวานหนูเมื่อ2 วันก่อน3 วันก่อนนู้นอ่ะ มันหาย วันนี้มันก็เลยมีอาการอาจจะมีขาดเกินเกินเหลือๆบ้าง แต่ด้วยต้นทุนเสียงของหนูที่มันเพราะมันก็สามารถ
อือฮึ
ยังตรึงใจอยู่นะลูกนะ
อืมอืม
มีลุ้นนะลูกมีลุ้นจ้ะ
อืม นี่ก็ยังเป็นหนี้อยู่นั่นแหละลูก เข้าใจ รู้สึกไม่แตกต่างกันเลยลูกหนูพอต้องถามหนูก่อนว่าหนูพอใจกับมันไหมวันเนี้ย
ถ้า คุมความตื่นเต้นได้ก็จะทำออกมาได้ดีกว่านี้ค่ะ วันนี้ยังไม่ค่อยพอใจในผลงานที่ตัวเองทำเท่าไหร่
ใช่ไหมใช่ไหมเราก็รู้ตัวเราอะเนาะเราทำได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วแนวเพลงเนี้ยมันก็ทางของหนูอยู่แล้วล่ะ เออเข้าใจได้มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราเนาะ จะต้อง แวบๆนิดนึงแวบนิดนึงนะไอ้เพื่อนมันก็ทำดีเหลือเกินไอ้เพื่อน
จะแทงหนูตลอดเลย
เออ เออเขารักกันเขารักกันอ่ะก็ต้องดูกันนะลูกเนาะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า
ตัดสินครับ
เอาเลยครับ ถึงเวลาที่บีบหัวใจที่สุดกับการตัดสินชะตาระหว่างเพื่อนซี้อย่างฮัสซามี่และไรอัน ซึ่งบอกเลยนะครับว่าเดาใจกรรมการไม่ออกเลยจริงๆ เพราะทั้งคู่ต่างก็ทำได้ดีไม่มีใครยอมใคร
โอ้สาวหน้านวล นั่งครวญเพลงคอยห่วงนิดนิดแต่คิดหน่อยหน่อยรักน้อยน้อยแต่ห่วงนาน นาน
ควายบ้านอื่นกินฟางแล้วทำนา ควายบ้านนี้มองฟ้า กินน้ำตาแล้วทำใจ
อย่างที่คณะกรรมการบอกวันนี้มีลุ้นสำหรับผมนะออกใครก็ได้ไม่รู้เลยจริงๆสำหรับผมนะไม่รู้เลยว่าใครจะได้ ไรอันผมก็ชอบ ตัวมี่ผมก็ชอบ มีเสน่ห์คนละแบบอยู่ที่คณะกรรมการทั้งสิ้นครับวันนี้ฮะ ผมจะขอ1คะแนนแรกจากพี่เอนะครับถ้าพร้อมแล้วลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ1คะแนนนี้มีความหมายมากนะครับ1คะแนนแรกใครได้ไว้ก่อนอุ่นใจครับ มี่ หรือ ไรอัน1คะแนนแรกจากพี่เอครับ
ไรอันครับ
ไรอันครับ1-0ไรอันนำอยู่1คะแนน ตอนนี้แชมป์มีปัญหาครับ แชมป์28 สมัยถ้าสมัยนี้สมัยที่29เราคาดเดาว่าเขาจะถึงสมัยที่30ถ้า1คะแนนต่อจากนี้ผมจะขอจากพี่ฮายถ้ามี่ไม่ได้1คะแนนนี้ของพี่ฮาย หยุดการเป็นแชมป์ทันทีแชมป์เปลี่ยนคนเป็นไรอันครับ อยู่ที่1คะแนนนี้จะตัดสินเลยหรือไม่ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ ไรอันรออีกเพียงคะแนนเดียวเขาจะเป็นแชมป์คนใหม่ในไมค์หมดหนี้นักร้องนำโชค มี่ต้องการ1คะแนนนี้มากที่สุดไม่เช่นนั้นยุติการเป็นแชมป์ครับ
โอ้โหมันกลมกล่อมมากอะแล้วไม่คิดว่าเสียงหนูจะทำได้ขนาดนี้เลยนะ
ต้นทุนเสียงของหนูที่มันเพราะยังตรึงใจอยู่นะลูกนะมีลุ้นนะลูกมีลุ้น
เลือก ไรอันค่ะ
ไรอันครับ2-0ไรอันได้เป็นแชมป์คนใหม่ในไมค์หมดหนี้นักร้องนำโชคครับ โอ้โหยุติความเป็น แชมป์มาหลายสมัยมากนะของมี่นะสมัยนี้สมัยที่29นะเขาอีก 2-3 ครั้งก็จะ30สมัยนี้ถือเป็นตัวเลขที่ดีมากอีก1คะแนนนะครับพี่สุครับให้ใครครับ
ให้ไรอันจ้ะ
ไรอันเช่นกันครับ3-0คะแนนเป็นเอกฉันท์ด้วย แสดงว่ามันมีผลในการร้องวันนี้แน่นอน
มีครับ
นะฮะทีนี้ก็อยู่ที่คณะกรรมการบอกนะลูกเหนื่อยมาเยอะเหมือนกันนะเขาเก่งมากนะคุณผู้ชม
เก่งโอ้โห
ผมบอกเลยเด็กคนนี้เก่งมากนะผมบอกให้เพราะ
วันนี้นะเขาเดินลงไปนะพี่ลิงเขาได้วิชาชีพเข้าไปเต็มตัวเลยอะ
สุดยอดนะไม่ใช่เด็กธรรมดานะครับมี่สู้ต่อไปนะลูก วันนี้มี่ต้องยุติบทบาทการเป็นแชมป์ของเรา และเงินรางวัลนะครับ M150 มอบเงินรางวัลเพื่อเติมแรงใจฮึดสู้ชีวิตสานความฝันของคุณให้เป็นจริงมี่รับไปทั้งหมด 531,600 บาทครับ